สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับ Jayjay Chakriya กันอีกแล้ว แล้ววันนี้นะคะ ชุมชนสตอรี่ขอเสนอ ตลาดลัดมะยมนะคะ วันนี้เราจะไปดูกันว่าอะไรที่น่าสนใจที่นี่แล้วก็น่าเที่ยวบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีของไทยมากๆเลย เพราะว่ามีวัฒนธรรมไทยนะคะอยู่ที่นี่แล้วก็มีชาวต่างชาตินะคะมาเที่ยวกันค่อนข้างเยอะเลยเนาะนี่แล้วเขานะคะก็มีการเล่นดนตรีไทยนะคะเล่นขิมเนาะเพราะมากๆเลยบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะคนก็หลั่งไหลกันเข้ามาเที่ยวกันเยอะมากๆตอนนี้นะคะเราก็แวะซื้อเมี่ยงคำนี่น่ากินมากๆเลยนะคะแล้วก็ซื้ออาหารอย่างอื่นเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูว่ารสชาติมันเป็นยังไง
จะมารีวิวเมี่ยงคำร้านเมื่อกี้ที่เราซื้อกันว่ารสชาติจะเป็นไงจะอร่อยไหมมาดูกัน
แล้วก็ มันมี แต่ซื้อน้ำเปล่าแค่นั้นแหละ แล้วเราก็หันไปทักทายลุงดอมกับป้ามี่บ้าง
ก็จะมาเป็นตัวๆอย่างเงี้ยเลยอะ
ไปทักกันลุง
แค่มองก็รู้ใจ ไม่ต้องพูดก็คือรู้แล้วว่ารสชาติเป็นยังไงนี่ยกนิ้วแล้วเห็นไหม นี่ของจริงคือแบบทุกอย่างคือสดมากก็คือแบบทำใหม่เมื่อกี้เลยแล้วก็ย่างเมื่อกี้ให้เราเลยคืออร่อยหมดเลยทั้งข้าวผัดปูต่างๆมาส่วนของไอติมนะคะก็คือมันจะมาเป็นสายพานเป็นรถไฟอย่างเงี้ยแล้วแบบมันก็จะค่อยๆขับมาหาเราคือแบบน่ารักมากชอบมากๆอ่ะ เนี่ยดูดิคือล่อตาล่อใจเด็กสุดๆนะ
ว้าว ตอนนี้นะคะเราก็จะนั่งเรือกัน
นี่หน้าตาสมาชิกของกวนเรานะคะ
ว้าว มามีบงดอม say hello
ภาพรวมของที่นี่นะคะคือวิวสวยแล้วก็ดีมากๆเลยเหมาะกับการมานั่งเรือเล่นนะคะและอาหารนะคะก็คือสดและอร่อยทุกอย่างค่ะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีของประเทศไทยมากๆนะคะมีเพื่อนต่างชาติชวนเพื่อนต่างชาติมานะคะมีเพื่อนเป็นคนไทยก็เชิญมาสังสรรค์ที่นี่แล้วก็มาเป็น influ แบบเรามาถ่าย vlog ถ่ายอะไรเพื่อให้แบบว่าประเทศไทยเป็นการชู culture ของเราให้แบบมันโดดเด่นอะลองมากันเยอะๆนะไว้เดี๋ยวมีสถานที่ท่องเที่ยวไหนน่าสนใจเดี๋ยวเจเจจะมารีวิวให้ชมอีกนะคะสวัสดีค่ะ